จริงอันนี้ของจริงเอาของจริงดีกว่า
ค่ะได้
ถ่ายรูปถ่ายรูปเขียวถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่ะฟังเพลงหนึ่งเพลง
อ่าโอเค
และแบบเข้าไปสู่
ไอ้ไอ้อีบอยได้กูเลย
สู่แบบว่าทูมูฟได้
โอเค
หนูขออีกสี่สิบบาทได้ไหม
เขียวเขียวยังไม่ตรงนี้เขียวเข้าคนเดียว
ได้ไหมได้
เขียวมึงเปิดแมสเดี๋ยวเปิดแมสเนี่ย
ฮะ
อ่ะอ่ะ
เออเออเออ
ผสมได้ไหมคะ
อ่ะโอเค อืม
เดี๋ยวตกเป็นทางเครื่อง
พี่เขียว อืมอืม นี่แต่โดนตี
พูดอะไรไม่เคยพูดอะไร
อีเขียวจ้า
เพลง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 ใน ติ๊กต็อก
สมบัติฮารุคันฮาร์ฮาร์ ฮาร์มาฮาร์ ฮาร์สุตา